เปิ้ลเปิ้ลเอ้ย เปิ้ล เปิ้ลขึ้นมาได้แล้วได้เวลาอาบน้ำอาบท่าแล้วลูก เปิ้ล อาบน้ำอาบท่าสิลูก ได้เวลาอาบน้ำอาบท่าแล้วเปิ้ลเอ้ย เปิ้ล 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 อาบน้ำอาบท่าแล้ว เปิ้ล
คือทางเราเนี่ยจะรับตัวน้องเปิ้ลเนี่ยไปดูแลอยู่ที่มูลนิธิ ให้การศึกษาให้ที่พักพิงนะฮะโดย ผู้มีอุปการะคุณเนี่ย จะตัดเงินเข้าทางกองทุนของเราเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว ทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าทางเราได้จัดเตรียมไว้แล้ว แล้วก็เอกสารทางผู้มีอุปการะเนี่ยของน้องคนนี้น้องเปิ้ลเนี่ยนะฮะ ก็เราก็ได้เตรียมมาแล้ว ซึ่ง คุณสมมุติมีตัวจริงปะ
อืมไม่แน่ใจครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
ลองดูหน่อยดิหาอะไรเล่า
ได้
ลองดูแล้วกันไม่รู้หน้าไหน หาอะไรที่แล้ว
แล้วลูกผมอ่ะมันจะยอมไปอยู่ที่อื่นเหรอ ดูสิ เด็กมันเสียใจจะตาย